สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาดูสัญญาณก่อนที่ SET จะปิดตลาดในวันนี้นะครับ SET ก็ติดลบอยู่ ศูนย์ ห้าจุดศูนย์หก จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่จุดห้าหก จุดนะครับ วันนี้สีแดงนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า เจอการปะทะกันกับเขมรนะครับ เขมรยิง ประชาชนไทยก่อนนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ก็คือประชาชนไทยประชาชนไทยก็พยายามจอบตอบโต้นะครับ โดยใช้ เอฟ สิบหก นะครับกระหน่ำเก็บนะครับยี่ ไปประมาณ สองร้อย กว่าศพนะครับสำหรับเขมรนะครับ แล้วก็ ตลาด เอ็ม เอ ไอ ก็ลบอยู่ สองจุดเจ็ดหนึ่ง สตางค์นะครับ สองจุดเจ็ดหนึ่ง จุดนะครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบจุดสองสาม จุด คือทำให้ ปกติมันจะต้องเป็นสีเขียวนะครับในตลาดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือตลาดก็ดูเหมือนว่าจะชะลอตัวแล้วก็ดูสถานการณ์กันก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ไปดูนะครับว่ามีนักลงทุนยังคงลงทุนนำเม็ดเงินเข้ามานะครับในห้าหุ้นนะครับ โดยเราก็จะดูตามจากลักษณะตามดังนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงการชะลอตัวนิดหน่อยนะครับ ก็เลยลงทุนกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เพียง ห้าร้อยสิบห้าจุดศูนย์แปด million นะครับที่นะครับ KBank นะครับ KBank วันนี้ก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ แม้ว่า SET ติดลบนะครับ ราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ กับ ศูนย์จุดห้า นะครับ สตางค์นะครับ ราคาก็มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ สตางค์นั่นเองนะครับ โดย KBank นะครับก็ยังคงบวกอยู่ ห้า สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง วีคที่ผ่านมาก็บวกอยู่ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ยังคงเป็นบวกทั้งคู่ทั้ง สาม ตัวนะครับ อาร์ พี อี อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดสาม เท่านะครับ มีอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ห้าจุดหกเจ็ด สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ สองจุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะกราฟของ KBank ว่าจะเก็งกำไรต่อไปนะครับ โดยนะครับตอนนี้ราคายังชะลอตัวนะครับ เพราะว่า ราคานั้น sideway ด้านข้าง แต่ว่า ยังเป็น โอกาสที่ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ ราคายังคงมีโอกาสทำกำไรต่อไปนะครับ โดยมี parabolic ซาร์ รองรับราคาอยู่ด้านล่าง แล้วก็มี volume เป็น volume เข้านะครับ ซื้อที่ สิบสองจุดเก้าเก้า million ส่วนตัว อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway ด้านข้างอยู่ที่ ห้าสิบแปด นะครับจุดนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ เป็นโอกาสอันดีที่ค่อยๆขึ้นไปนะครับ เช่นเดียวกับ โอ วี วี ยังคงยืนยันเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ตัว KBank ในลักษณะของในวันนี้นั้นนะครับเจอนะครับ เราก็ยังคงถือว่าประเทศไทยนั้นยังคงมีโอกาสที่จะทำลายล้างเขมรได้อย่างสบายๆ ช่วงจังหวะนี้ประเทศไทยก็ทำตาม ขั้นตอนนะครับ ตอนนี้ก็คือเท่าที่ดูผลการดำเนินงานตอนนี้ก็คือเป็นขั้นที่หนึ่งในการที่จะตอบโต้นะครับ ก็คือคือทำ คือตอบโต้มาชายแดนแล้วก็ตอบตอบโต้กลับไปนะครับ เป็นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าต้องทำตามระบบระเบียบที่ เคยมีมา แต่ว่าถ้าขยับขยายกันต่อไปหรือต่อสู้กันต่อไป ประเทศไทยก็จะเพิ่มระดับ ในการที่จะ สู้รบกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นลำดับแรกอยู่นะครับ เป็นวันแรกที่ สถานการณ์ที่ เขมรนั้นยิงเข้ามานะครับ ถัดมาตัวที่สองก็คือ บี บี แอล นะครับ บี บี แอล วันนี้มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่สิบเก้าจุดหกศูนย์ million นะครับ มีนะครับราคาไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ ตัว สอง ตัวมาแล้วนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ ห้าจุดเก้าห้า เท่านะครับ มีอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหกหก ศูนย์จุดหกหนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดห้า ไอ หกจุดห้าศูนย์ บาทนั่นเองนะครับ ก็ถือว่า เยอะทีเดียวสำหรับ บี บี แอล นะครับ จังหวะของ บี บี แอล ยังคง sideway ขึ้นมายืนเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ ยังคงสามารถยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ เส้นสองร้อยวัน ตอนนี้ราคาอยู่ที่ราคาแนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ โดยนะครับทุก indicator เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Parabolic เอส เอ อาร์ นะครับ อยู่ต่ำกว่าราคา แล้วก็ราคายืนเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ แล้วก็ มี volume เข้านะครับ มี volume เข้าที่ สิบสองจุดห้าเจ็ด million อาร์ เอส ไอ Sideway ถึง Sideway up ขึ้นไปอยู่ที่ หกสิบ นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง Sideway ยืนเหนือเส้น Signal อยู่เหนือเส้น Zero นะครับ ต่อมานะครับลำดับที่สามก็คือ GULF นะครับ วันนี้มีเม็ดเงินเข้า GULF สี่ร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด million นะครับ เนื่องจาก GULF นั้น ก็ได้ข่าวว่ามีการลงทุนเพิ่มนะครับ กับลาวนะครับ ซื้อเพิ่มซื้อ ในตลาดลาวซื้อ ไฟฟ้าเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ยังคงเป็นไปจังหวะตามนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น GULF ก็เลยยังคงดูเหมือนว่าบวกขึ้นมานะครับ ด้วยบวกขึ้นไป หนึ่งจุดห้าศูนย์ สตางค์หรือ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาท ราคาอยู่ที่ สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ โดยนะครับสามเดือนที่ผ่านมากราฟก็บวกไป สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมากราฟก็บวกไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดจุดห้าสอง เท่านะครับ ยิวไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แล้วก็มี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดสี่สี่ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ตัวนี้กราฟก็เคยมีการปันผลไปแล้วนะครับ หลังจากที่ ควบรวมกับ InTouch ไปกลายเป็นกราฟอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไปดูกราฟ กราฟจากกราฟนะครับ กราฟจากกราฟกราฟจากกราฟนะครับ สัญญาณยังคงเป็นสัญญาณขาขึ้นและเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับโดยนะครับราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชน เส้นสองร้อยวันนะครับคือเขาจะค่อยๆดึงกันขึ้นไปชนแนวต้านนะครับตอนนี้ราคาแนวรับนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญก็อยู่ที่เส้นสองร้อยวันคือ ห้าสิบสองนะครับ แนวรับไม่ใช่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับร้อยแนวรับนั้นอยู่ที่สี่สิบ สี่สิบหกจุดเจ็ดห้านะครับขออภัยพอดี ราคามันคล้ายๆกันกับตัว บี บี แอล นะครับ ราคาของกราฟนะครับก็ มีแนวโน้มที่จะ sideway ขึ้นไปนะครับไปชนเส้นสองร้อยวันโดยนะครับมี volume เข้านะครับมี volume เยอะนะครับที่ห้าสิบนะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปเกือบชน overbought ที่หกสิบห้า overbought คือเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยืนยืนอยู่เหนือเส้น Signal แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้น Zero sideway up ขึ้นไปเช่นเดียวกันกับยืนยันด้วยการขาขึ้นด้วยผ่า โอ พี วี นะครับฉะนั้นยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นและเก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับกราฟนะครับก็มีข่าวดีนะครับ ถัดมานะครับก็คือตัวปตทนะครับ ปตทตัวเป็นตัวเดียวที่มีการย่อหลังจากที่ มีสงครามนะครับ แล้วก็ค่าน้ำมันของ ของตลาดโลกนะครับราคาก็ย่อลงมาแต่ว่ายังคงมีเม็ดเงินเข้ามา สองร้อยสี่สิบสามจุดเก้าแปด million นะครับวันนี้ปตทลบไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์ราคาอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า สตางค์หรือ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า บาทนะครับโดยสามเดือนที่ผ่านมาปตทก็บวกขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับส่วนหนึ่งวีคที่ผ่านมาราคาย่อลงมา ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังคงบวกขึ้นมานะครับ พี อี อยู่ที่ สิบจุดแปดสี่ เท่านะครับมี ยิว ที่ หกจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง สตางค์ต่อหุ้นและเคยมีการปันผลที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ สตางค์นะครับ ในวันนี้จังหวะของปตทนั้นก็คือย่อลงมาแต่ว่าจังหวะยังคงไม่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับยังถือว่ายังคงพอไปได้นะครับแล้วก็จะมีโอกาสดีดนะครับ เส้นสองร้อยวันเป็นเส้นที่ไว้สำหรับดีดขึ้นดีดลงนะครับถ้าราคายังคงดีดขึ้นไปราคาก็จะ sideway up ขึ้นไปต่อนะครับแต่ถ้าไม่มีแรง ไม่มีแรงชะลอหรือไม่สามารถที่จะ มีแรงทะลุเส้นสองร้อยวันได้ราคาจะย่อตัวลงมาแล้วก็จะ sideway down ลงมานะครับถ้าเราดูจากตรงนี้จะเห็นว่า ในการเคลื่อนที่ของราคานั้นนะครับถ้าเราเห็นว่าตรงนี้นะครับต่ำสุดแล้วขึ้นไปสูงสุดที่ตรงนี้จังหวะถัดไปก็จะ ต่ำลงมาที่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ในแนวโน้มเช่นนี้เราก็มองว่าปตทเป็นอาจเป็นขาลงนะครับเห็นได้จากอะไรครับหนึ่ง volume ยังคงเป็น volume ขาเข้านะครับ ยังมี volume สูงอยู่ที่ แปดสิบหกจุด หกสี่ มิล million นะครับ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ เป็นสัญญาณ indicator ตัวที่หนึ่งนะครับ ชี้ลงนะครับ เช่นเดียวกันกับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัวที่ สอง ชี้ลง แต่ว่ายังคงอยู่เหนือแต่จากเส้น Signal แล้วก็อยู่เหนือกว่าเส้น Zero นะครับ แล้ว โอ บี วี ก็ชี้ลงเช่นเดียวกันนะครับ มีสาม indicator ที่บ่งบอกว่า โอกาสไม่ไม่สวยอาจจะลงต่อ เพราะนั้นเราก็คาดเดาเอาว่าในวันถัดไปราคาปตทก็อาจจะ ชี้ลงมาได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ท่านก็ควรที่จะ cut loss ที่เส้น สองร้อย วันนะครับ ที่ราคา สามสิบเอ็ดจุดสี่เก้า บาทนั่นเองนะครับ ต้อง cut loss นะครับ ตัวนี้ ยัง อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า จุดนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway down ลงมานะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ นั่นก็คือ DOHOME นะครับ วันนี้มีเม็ดเงินเข้ามา ห้าสิบจุดศูนย์เจ็ด million นะครับ ราคาบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามแปด สตางค์นะครับ แล้วก็ราคามาอยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์ บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมา DOHOME ก็ลบไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์และ หนึ่งที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ พี อี อยู่ที่ สิบเก้าจุดหนึ่งห้า เท่านะครับ มี yield ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สตางค์ และเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ โดยกราฟของ DOHOME ก็บอกว่าราคานั้นถีบขึ้นมาสูงเลย ราคาสามารถยืนเหนือเส้นสองเส้น ซี อาร์ เส้น linear regression ขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ ราคาเมื่อไหร่ก็ตามที่สามารถยืนเหนือเส้น linear regression ได้ มันจะค่อยๆกลับลงไปถ้ามันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนทิศทางนะครับ แต่ถ้ายังคงฝืนและ sideway up ขึ้นไป ก็จะเปลี่ยนทิศทางในกรอบ linear regression ให้ชี้ชันขึ้นไป เพื่อชนกับเส้นสองร้อยวันนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสตอนนี้ที่ราคายังคง sideway ขึ้นไป เพราะว่า DOHOME มี ทิศทางการบวก เพราะว่า ถ้าเกิดเราดูจากการที่ มีความโชคดีที่เขมรถล่มเซเว่น เขมรถล่มเซเว่นเขมรถล่มโรงพยาบาลของไทยนี่ก็คือ ของไทยก็ต้องมีการ ใช้ DOHOME นะครับ ก็คือใช้ ใช้สุขภัณฑ์ต่างๆ จาก DOHOME ใช้อะไรต่างๆจาก DOHOME มีการซื้อขาย ต่างๆของ DOHOME ก็ถือเป็นโอกาสให้ DOHOME นั้นทำกำไรต่อไป เพราะว่ามีการเข้ามาซื้ออุปกรณ์เข้าไปซ่อมแซมต่างๆนะครับ มันอาจจะเป็น โชคโชคโชคดีในโชคร้ายต่างๆ ก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับสำหรับ ธุรกิจแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องเสียมีน้ำตาในคราบของความ เสียสละของ พวกประชาชนไทยนะครับ เพราะนั้นก็ ก็เป็นกำลังใจให้กับท่านที่สูญเสียด้วยนะครับ แต่ว่าดูโฮมก็ยังคงจะต้องทำกำไรกันต่อไปนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปดูได้จาก volume นะครับ เป็น volume ขาเข้านะครับ ที่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ million แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปนะครับ ยืนอยู่ที่ หกสิบเจ็ด แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Sideway up ขึ้นไปนะครับ ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero โอ บี วี ก็ Sideway up ขึ้นไปทุกตัวที่เป็น indicator ชี้เป็นขาขึ้นทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นดูโฮมยังค่อยๆเก็งกำไรต่อไปได้เรื่อยๆนะครับท่านนักลงทุนครับ แต่ว่าเราไม่ได้ฉวยโอกาสแต่เราพูดจากความเป็นจริงว่าถ้า เกิดอะไรขึ้นมานะครับถ้าต้อง ซ่อมแซมบ้านต่างๆ ดูโฮมที่อยู่ใกล้ๆอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับ สาขานะครับ ในสาขาต่างๆที่เกิด เกิดดูโฮมขึ้นมาเกิดการ ซ่อมแซมบ้านเมืองนะครับ ก็ย่อมจะ ยังไงก็ ก็ทำกำไรต่อไป แล้วก็มีโอกาสที่จะ สร้างตัวเอง แล้วก็ทำให้ มี มีเขาเรียกเลยนะครับ มีกำไรต่อไปในดูโฮมนะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับ นี่คือ อคิดว่าน่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ มันเหมือนกับดูเหมือนจะเจอจะเจอเรื่องยุ่งยาก แต่ว่ามันเป็นเรื่องสบายๆ ก็คือ เรามี ศักยภาพในการ ถล่มเขมรอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เขมรเป็นผู้หาเรื่องแล้วก็ทำทำ ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้น เราก็ต้องหาทางที่จัดการให้เรียบร้อยนะครับ ในฐานะที่เรามีความเหนือทุกทุกด้านนะครับ เพราะนั้นก็ ก็ ห่วงในชีวิตของประชาชนของไทย แล้วก็ห่วงในชีวิตของชาวเขมรนะครับว่า เราก็ต้องพิจารณาว่าจะมี ลักษณะและยุทธศาสตร์อย่างไรในการที่จัดการให้จบปัญหาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็รอดูต่อไปว่าจะเก็บจัดการกับปัญหาที่เกิดบ้านเมืองขึ้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็เข้าใจว่าทหารเขามี ยุทธวิธีนะครับ เราก็จัดการอย่างเป็นระบบระเบียบให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ฝาก ท่านทหารทั้งหลายด้วยนะครับ ด้วยความ เคารพนะครับแล้วก็ให้เกียรติต่อทหารนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ กราบขอบคุณทุกท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับ ด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ